จริงๆ แล้ว ซี ไอ เป็นมากกว่าแค่โลโก้นะคะ นักธุรกิจหรือว่านักการตลาด แม้กระทั่งนักโฆษณา นักประชาสัมพันธ์เองเนี่ยมักจะใช้คำนี้ในแวดวงการธุรกิจ การสื่อสารต่างๆนะคะ แล้วก็การทำโฆษณา คำว่า ซี ไอ เนี่ยคำเต็มมันคือ corporate identity ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คืออัตลักษณ์ หรือว่าเอกลักษณ์ภาพลักษณ์ของแบรนด์นั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วหลายคนคิดว่ามันคือแค่โลโก้ ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรที่มากกว่าโลโก้ มันมีอะไรบ้าง มันมีเรื่องของสีนะคะ จะบอกว่าประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ก็ไม่น่าจะผิดนัก แต่ว่าตัดเรื่องกลิ่นออกไป เพราะว่าเวลาเรามองผ่านภาพเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็น เราไม่ได้กลิ่น จริงๆ แล้วมันก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสีนั่นเองนะคะ มันเป็นอะไรก็ตามที่สะท้อนผ่านภาพ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ก็คือหนึ่งใน ซี ไอ สีที่ใช้ สีคือสีที่ใช้ในโลโก้ หรือสีที่ใช้ในสินค้า ฟอนต์หรือว่าตัวหนังสือที่ใช้ติดอยู่ข้างกล่องสินค้าหรือบริการ ฟอนต์ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ยมันควรจะล้อกัน มันจะได้เป็นดุลยภาพเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สะท้อนผ่านทาง ซี ไอ ก็คือผ่านทางสายตาเราเวลาลูกค้าเห็นผู้บริโภคเห็นก็จะเป็นการสร้างความจดจำในตราสินค้านั้นๆ แล้วก็เป็นการสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าเราด้วยค่ะ คีย์หลักของมันนะคะก็คือการสร้างความแตกต่างนั่นเองค่ะ ทีนี้เรื่องสีนะคะมีโอกาสจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดค่ะว่าแต่ละสีเนี่ยมันสะท้อนตัวตนของรูปลักษณ์ของสินค้าและบริการยังไงบ้างนะคะ หรือเปรียบเสมือนว่ามันคือลายเซ็นของเรานั่นเองค่ะทีนี้ลองเดาสิคะว่าห้องสมุดธุรกิจมี ซี ไอ ยังไง คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ